ตาดุมตุ่ม ก็นะครับใน part นี้ก็มาถึงบอสนกไฟกากแล้วซึ่งคนละเรื่องกับไอ้บอสส้นตีนก่อนหน้าแบบมาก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 เลยแม่งโคตรกระจอกตีแป๊บเดียวก็ชนะละอ๋อและ part นี้ก็มีบอสลับด้วยนะครับซึ่งอยู่ท้ายๆคลิปเลยจะเป็นยังไงก็ไปดูกันได้เลยนะครับก่อนจะไปดูก็กดไลค์กด sub ให้กูเลย เย้เฮ้ อุ้ยไอ้เหี้ยมันมันเปลี่ยนเวลาให้ด้วย
ไอ้เหี้ย
โอ้ยร้อนไหมเพื่อน มันเป็นฟินิกซ์ยังไงมันอ้วนขนาดนี้วะเพื่อน จำกัดเขตบิน
เป็นนี่กินเยอะเป็นนี่กินเยอะ
ฟินิกซ์กินเยอะไปหน่อย
มีกลางอ้วน
อุ้ย อะไรวะ เออ ว่าสถานที่สู้ไม่ค่อยเป็นใจวะต้นไม้อันเบลเลอร์เลยเฮีย
อุ้ย เหมือนจะมันไวควรนะขนาด
แสบตาชิบหาย
โอ้ยเชี่ยมีล่วงลงด้วย
ล็อตออฟล็อตล็อตได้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  ล็อตได้เพื่อนล็อตได้อย่างงี้นะเพื่อน ไอ้กูว่าตัวนี้ก็ไม่เท่าไหร่ปะวะแต่
ไม่เท่าไหร่ด้วยว่ะ
มึงมึงรู้ป่ะชื่อมันคืออะไร
นกฟินิกซ์เหรอ
เออรู้รู้แล้วใช่ปะรู้แล้วใช่ปะ เออมึงลองตีให้เลือดมันเหลือหนึ่งอ่ะเพื่อน อ๋อมึงใช้ไอ้ดาวอันเดียวกับที่กูเคยใช้รอบที่แล้วเลยเฮีย แสดงว่าจบยารอนถึงจะเปลี่ยนได้ อุ้ยดุกฟิลลอนดุกฟิลลอนนะเว้ยตัวเนี้ย
ไอ้เชี่ยพุ่งผิดจังหวะ ไปจำจังหวะไอ้เดวลเลอร์อะ ชิบหายแล้วมาแล้วน้อง
ดูเลือดมารีดูเลือดมารีดูเลือดมารี
ดิมาดิมา
อ่าไงเห็นไหมเห็นไหม้
โอ
เต็มรอดเต็มรอดมันเอาเต็มเลย
ย
อ่า
โอ้โห
เห็นปะเห็นปะมึงมึงเห็นชื่อมันยัง
อุ้ย ห้ามโดนไฟตรงตูดมันด้วย
ตามโดนหมดอ่ะ
มันบินผ่านไฟไฟไอ้เชี่ย
อุ้ยไอ้เหี้ย
เพลงที่คุ้นเคย
วิเพลง ไอ้ เอ้ามันมีเนื้อร้องด้วยเหรอ
มีมี <chuckles>
เหี้ยโอ้โห
เพลงที่คุ้นเคย
ถูกใจเด็กเบียวถูกใจเด็กเบียวเลย แต่ไม่ถูกใจกูเหี้ยปลายปัญญาอ่อน <laughs> ตายเนี่ยไอ้ เฮ้ย สวยเพื่อน ผัดตัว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  <laughs>
ไอ้เชี่ยมันพุ่งถี่เกิน มันร่างทองแล้วมันร่างทองแล้ว
ไม่ได้อยู่ดูอะน้อง
เฮ้ยมันพุ่งขนาดนี้ใครจะหลบทันวะ
เต็มแล้วกูเต็มแล้วกูมาแล้ว โอ้ยเหี้ยจอกู
อุ๊ย มัน
เอาไอสัตว์ตายไม่บอกไม่กล่าวเลย
เพิ่งตาย มัน dash ยังไงก็ไม่ทันน่ะ
เออเชื่อเพื่อน
ไอ้เหี้ยมัน มา เติมไฟแล้ววะ
ออกไง
เอ้ย
เฮ้ยกูบินทางตรงกูก็ไม่โดนแล้วนี่ว่าเฮ้ยกระจอกว่ะ คนเราอย่าไปคิดเยอะ ไปเราขยับน้อยๆ เราเรียกไปช้าๆและอุ้ยและมั่นค
และ
ง
และอุ๊ย
และมั่น และมั่นคง โอ้ยเฮียแดดผิด
แต่ตัวนี้ไม่หลายใจนะ ดี ๆ
อยากมึงอยากเจอ รู้ป่ะกูมีวิชานินจาเพื่อน
<chuckles>
เดี๋ยวให้กูเอาไว้ใกล้ๆก่อน คุยเหมือนเหมือนจะไม่ได้ใช้นะวิชานินจา เออเออ
เออ
เออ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  เฮ้ยน้องอย่าขยับบ่อยดิเอ้ย
จังหวะไหนวะ
เดี๋ยวเราก็เป็นเว้ยตัวนี้ไม่กี่รอบหรอกมึงเชื่อกู
อืม เฮ้ย ปึ๊บ
ไม่ไม่ไม่เหมือนตัวเมื่อวานแน่ๆกูว่า
ปึ๊บ ฮึ อุ๊ย
เออพี่มาแล้วน้องพี่มาแล้วน้อง เอ๊ะไอตัวเฮียนี่มันต้องโดนตีนเฮียนี่มันต้องโดนตีน มาแล้วเราตีย้ำมันตีย้ำมันตีย้ำอุ้ยมันกลายเป็นเท่า
<chuckles>
กลายเป็นเท่าแล้วไปโผล่ไหนไปโผล่นี่ ย้ำมันเพื่อนย้ำมันย้ำมันย้ำมัน เอ
อุ๊ย
๊
อ๋อ เอากูก่อนเลยเหรอ?
The air is calling your skin เนี่ยเออ Washing your skin นะเพื่อน เออมีเพลงให้ฟังนะโอ้เร่งเร่งเสียงเลยเร่งเสียง
เออ ได้ฟังอีกเยอะกูว่า <chuckles>
จบแล้วเพลงชนะแล้ว เฮ้ยมันมีสามรอบเปล่าวะ
มาล้างท้อง
เอ
ไม่รู้แต่มันล้างท้องแล้ว กู ใกล้ กูใกล้มาก
วาร์ปกลับไปฮิวดิ
โอเค พันยากไปแล้ว
วาร์ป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 ไปวาร์ปไปวาร์ปไป เสียชีพแต่อย่าเสียศักดิ์เสียอะไรก็ได้แต่อย่าเสียหัวเข็มขัดอะเพื่อน เอ้ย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 โอ้ดีโอ้ยมันไวจังวะ
<chuckles> ไว ไว
เอากูไปเลยเพื่อนไอ้
เอา เอาบินมาหากูเลยเหรอ? เดี๋ยว
ไวมาก
อุ๊ย <chuckles>
โอ้ กูว่านะไอ Devourer of God มึงควรศึกษาดูงานจากเพื่อนมึงนะ มึงมึงควรศึกษาดูงานนะเว้ย ไอ้เหี้ย นี่ โอ้ Master of Dimension ที่แท้จริง
พ่อ <chuckles> เมื่อกี้กูเปิด
<laughs> ไอ้เชี่ย
map ยังยังไม่ถึง Desert เลยอยู่ดีว้ามาเฉยเลยแบบ
เออเชี่ย
ไวจัด
บอกเลย ไอ้ Devourer of God มึงมาศึกษาดูงานนะ
บวกให้ด้วย
กูตีรอ โอ้โหมันเปลี่ยนเวลาให้ด้วยเป็นไง ดีป่ะเพื่อน โอ้ยโดนไปหนึ่งเอือก โอ้ยโดนไปสองเอือกแล้ว โอ้ยสามเอือกเลยโอ้ยสี่เอือกสี่เอือก อุ้ยไอสัตว์
อุ้ยอุ้ยไฟไฟ
มันคงไม่เล่นกูแล้วใช่ไหมเพื่อน
มันมัน เปลี่ยนเป้ามันเปลี่ยนเป้า
โอเค กูกูดูดยาอยู่ตรงนี้นะเพื่อน เลือดเต็มแล้วเว้ย
จะปีกหมด
ว่าเฟสแรกมันชิลไปเปล่าวะ ชิลงี้ตลอดอะ
มันก็ดีแล้ว <chuckles>
ดูเออดูต่อกูดูต่อ มึงกลับไปฮิวได้นะเพื่อน
ได้เลย
โอเคมึงโปรดบอกล่วงหน้านะ
<chuckles> มึงบอกกลับได้กูไปเลย <chuckles>
เออโปรดบอกล่วงหน้า เอมาแล้วแปลงร่าง มึงเชื่อกูป่ะมันมีอีกเฟส สัมผัสได้
กูเชื่อหมดแต่ตอนเนี้ย <chuckles>
อุ้ยไอชิววาร์ปได้ลูฟิลอน
อุ้ยเสือกมาโดนกูอีก
เฮ้ยวาวาร์ปอ่าอ่าอ่า พอเข้าใจแล้วต้องบินยาวๆเว้ย อ่า อุ๊ย อ๋อ อ๋อแบบแดดรัวๆมึงต้องกดแดดรัวๆตามเว้ยสำหรับซ้ายขวาเหมือน Devourer of God อะ
มันไม่ทันอ่ะ
ทันทันทัน
กู
เฮ้ยอืม
โอ้โห
นี่นี่กูกูรู้แล้วกูรู้สูตรแล้วรู้สูตรรู้แต่แล้ว สูตรรู้เตี๋ยวมาแล้วเพื่อน มันเปลี่ยนเวลาให้เราอีกแล้วเพื่อน ขยันไปด้วยดิตัวเนี้ย
แสบตาแสบตาจัด
คือกูตีตอนคืนไม่ได้เลย
ไอ้เชี่ยก้อนดำๆกูตามไม่ทันเลย <laughs>
<laughs> เว้ยไอ้เชี่ยเนี่ย ค่าคือความเร็วของจริงเว้ยวิโดน
โอ้ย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  อยู่ดีก็เปลี่ยนใจ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวกูกูรีเลือดชิวๆแล้วกัน
แต่อย่างดีที่มันไม่แรงแบบเท่าเดวลเลอร์
กู เพิ่งเห็น กูยังใช้ที่ขุดวัดอยู่เลยนี่หว่ามึงใช้ที่ขุดอะไร
โอ้โหกูดีบูมแล้วอ่ะกูบูมบูมแล้วอ่ะ
บูมบูมแล้วไง กูยังที่ขุดวัดอยู่เลยเฮียกูไม่ได้ขุดแร่เลย แล้วทำไมเปลี่ยนเป้า ผมมาทักทายดึงดอกแล้วก็จากไปคืออะไรวะน่ะ เรียบร้อยมาละกลายเป็นเท่ากลายเป็นเท่า
แล้วกูก็ไปรีเลยเจ๊ก <chuckles>
เจอกันเจอกัน
เลย
อุ๊ยไอ้สัตว์ โอ้ยได้ฟังจนเบื่อเพลงเฮียเนี่ย โอ้มีวาร์ปด้วย ไอ้ ผมต้องผัดกันสักพักเอ๊ะเฮ้
ไอ้เชี่ยกูกูหลบไม่ทันจริง
ก่อนตายโปรดบอกล่วงหน้า ติดฟอนยาปุ๊บบอก
ขออนุญาตแตกอย่าบอก
เออ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ติดฟอนยา
เอ้ยพอดีเป๊ะไอ้เหี้ย
ติดหี โอ้ยไม่โดนโอ้ยติดไปตาย กูว่าตัวนี้เริ่มจะ เริ่มจะหนักแล้วว่ะ <laughs>
อ้าวกลัว
อยากไปเล่น Ranger ว่ะ <laughs> ไม่มี damage เลย เพราะว่าเราเคยได้กดอะดรีนาลีนป่าวะ
ไม่เคยอะไอตัวเนี้ย <chuckles>
<laughs> แบบตาชีพหายเลย ไอ้เหี้ยใครมันโทรวิ่งปาร์ตี้ตอนนี้เนี่ยใช้เวลาไหมเนี่ย อืมโดนกูอีกอะ โอ้ยเชี่ย mage โคตรแรงอะ
โอ้ บิดเลย <chuckles>
กูก็เลือด
บิดเลย <chuckles>
เลือด เลือดไม่ได้เยอะ โอ้โหไอ้เหี้ยแล้วมันจำเลย
อุ้ยเหี้ยไอถุงดำแรงจัดถ้าโดนอะ
ถ้าโดน
ถ้าเจอ
เดี๋ยวเหมือนมันจะเปลี่ยนคนรักว่ะ
พ่อมึงแรงเกิน
เอ้ยรีเลือดชิวๆ
โอ้ยเพลงเพลง
ใกล้ตายก็กลับไปรีได้
ตายตายแล้วตายแล้ว <chuckles>
โอ้โหย ไม่ใกล้ด้วยแต่ไปเลย เออเออ เอ้ยเอ้ยเยอะซะด้วยต่อไปพุ่ง พุ่ง
ร่างทองร่างทอง
พุ่ง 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 พุ่งโอ้ยโอ้ยโอ้ยอะโอ้ยอะโอ้ยอะ เฮ้ย อุ้ยอุ้ยโอ้โหมีเดดเหล่ด้วยเพื่อนมีเดดเหล่ด้วยเพื่อนมีเดดเหล่ด้วยเพื่อน
มีเดดเลย์ด้วยเหรอ
มีเดดเหล่ด้วยมีเดดเหล่ด้วยอุ้ยโดนไฟตายไอ้กูตายแล้วนะเพื่อน
โอ้โฮ เหี้ยอะไรเนี่ย โอ้ย
ไอ้ไอ้อย่าออกข้างนอก ห้ามออกเด็ดขาด ห้ามออกเด็ดขาดออกออกปุ๊บตายทันทีเพื่อน แดดเข้าไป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  เฮ้ย อันนี้อะไร
เฮ้ย จบยัง จบเหอะ จบเหอะ กูขอร้อง
เฮ้ยเฟสสะ
เฮ้ย ๆ ๆ เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย กูแหลกมาก
เฮ้ยชนะชนะแล้ว
กูแหลกมาก กูกู <chuckles>
ไอ้เหี้ยโอ้กระจอกว่ะ
โอ้โฮ ไอ้เหี้ยนั่นโคตรแหลกเมื่อกี้ <chuckles>
อันนี้ก็คือผมจะตีบอสลับกันแล้วนะครับก็มานั่งดูกันเลยบอสเหี้ยอะไรปึ๊บ เฮ้
เหี้ย มาแล้ว <chuckles> แม่งอลังการจัดอะ นี่แหละ สามก๊อดตัวจริง <chuckles>
ไงเพื่อนเทพรุ่นแรกเทพรุ่นแรก กูสร้างทุกสรรพสิ่ง กูมา ปรามมูลซูน อุ้ย
โอ้ย
อันนี้คือผมลองเรียกเฉยๆนะครับท่านผู้ชมปัญญาชนะแม่งหรอกบอกตามตรง
อะอะ
เรียก
อะ อะไรวะเนี่ย
ของของกูห่างกับมันคนละโลกมึงดูพื้นหลังอะโคตรเท่อะเพื่อน
คือโดนได้เปล่าวะพื้นหลังอะ
อุ้ย อุ้ย อะไรสลามอะไรเนี่ย นี่อะไรอะ อันนี้อะไร อ๋อมันมันมีสองตัวเหรอ
อุ๊ย ๆ ๆ ๆ
พื้นหลังโคตรสวยอะอุ้ยอุ้ยอุ้ยกูโดนบังคับเด้งลงพื้น เหี้ยเพลงโคตรมัน อุ้ย เหี้ย Cosmic Energy
โอ้ โอ้โฮ แรงมาก
เทพรุ่นแรกเทพรุ่นแรก นี่นะครับเทพผู้สร้างจักรวาลนะ
เฮ้ย อะไร อะไรไม่รู้เต็มตัวกูเลย
เออ เหี้ยถ้าฟุกชนะขึ้นมาทำไงเนี่ย
<chuckles>
<laughs> อันนี้แค่ลองเล่นๆเฉยๆนะเนี่ย ชนะขึ้นมาทำไงเนี่ย
โอ้ มันตายเยอะมาก
ร้องไห้เลยไหมเนี่ยมึงอะอุ้ย อ๋อไอ้เหี้ยนี่มันจะบังคับตก
เหี้ยดีไหมถือว่าดีไหม
บังคับตก อ๋อไอ้เหี้ยนี่แบบควบคุมแรงโน้มถ่วงเว้ย
มันมาหากูแล้ว
พื้นหลังโคตรสวยอะ
มันมี slime กี่ตัววะเนี่ย slime เต็มไปหมดเลยมัน summon มา
เหี้ยกูไอ้เหี้ยโอ้ย
เฮ้ยบังคับดูด
อันนี้คืออะไรอะ
มันบังคับดูดเข้าไปเหรอ?
ไอ้เหี้ยบังคับดูดด้วยอ๋อต้องต้องรีบตีเว้ยต้องรีบ ตีได้มันตีได้ ทำไมกูตายอีกแล้ววะเพื่อน เหี้ยไอตัวแบก เออ
สลามควยเลยเต็มเลยอะ
เหี้ยอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลย คนแก่ดูไม่ทัน
โอ้ยโอ้ย
อ่ะอ่ะ เอออ่ะอ่ะเอออ่ะ เฮ้ย ง่ายจังวะเอ๊
เอออุ้ยอุ้ยอุ้ยหลุมดำหลุมดำอุ้ยมันดูดมันดูดมันอุ้ยโอ้โห
อุ้ย โอ้โหอุ้ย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  อะไรอะไร อะไร
โอ้โห
อะไรอะไรอะไรวะเนี่ย
ไอ้เหี้ยมึงดูเอฟเฟกต์อะมึงดูข้างหลังอะ
โอ้โหแหลกมากแหลกมากแหลกมาก
โอ้โห
อู้ อุ้ยอุ้ย
ไอ้เหี้ยอลังการเกิน
ดาวเคราะห์มีดาวเคราะห์มีดาวเคราะห์เหี้ยอุ้ยอุ้ยอันนี้อะไรอ่ะอันนี้อะไรอีกอ่ะ
มันก็ทำอลังการเกิน
มันมันมันอะไรนักหนาเนี่ยมันอะไรนักหนาเนี่ยมันอะ
โอ้โห
อู้อู้ อะไรอะไรอีกอะไรอีกอะไรอีก
อุ้ยเอาละกูเข้ามาติดอยู่กับมึงเลยไอ้เหี้ย
เอ้าไอ้เหี้ยไอ้ เว้ยเอ้ย กูตายอีกแล้วเพื่อน
อุ้ยไอ้แดงอย่าดิ
เออ ไอ้แดงไอ้แดงชอบพามึงตรงพื้นไป ไอ้แดงไอ้แดงแยกร่างได้ด้วย
อุ้ย แย่
สอนยาเพื่อนใจเย็นๆไว้ ลองไปทะเลดิอ๋อ
<laughs> ไม่ทันแล้ว
หรือว่าเขาเรียก
ไอ้แดงเออ
ลองให้รู้เดี๋ยวนะ เอากูไม่ได้ที่เรียกคืนด้วยเหรอ
เอาเอาจริงว่าเราไหวนะ <chuckles>
ไอ้ที่กูจะลองคือได้ที่เรียกคืนไหม ก็เป็นยังไงกันบ้างกับ part นี้ซีรีส์นี้ก็ใกล้จะจบเต็มทีแล้วนะครับอยากให้เล่นเกมอะไรก็เมนกันมาได้เลยพร้อมลั่นเสมอคลิปนี้ก็พอเพียงเท่านี้ละกันเจอกันคลิปหน้าไปละไอ้เหี้ย